วัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการของ
ตารู้แล้วนะคะ
ไม่สิต้องไม่เรียกรายการคือเราจะมาบอกว่า
คนที่เฝ้า อยู่เยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้นะคะพ่อเกด
เดี๋ยวเราจะมีช่องใหม่นะคะ เย้ เย้ดีใจจังเลย
ทั้งที่
ผมชื่อไข่ตุ๋นนะครับยิน
เขาก็อาจจะอยู่ใน ครอบครัวที่ปกติดีกว่าเราด้วยซ้ำ
ดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมชื่อเล็กเป่านะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พ่อเกดคะ
เดี๋ยว อีกไม่นานเราก็
เรื่องของอาม่ากง
นี่แหละ
มันอาจจะเคยเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
อีกไม่นานเราก็จะ โอ๊ยอีกไม่นานเราก็จะได้เปิดช่องแล้วนะคะ
แต่พอเวลาผ่านไป
เป็นช่องของพวกเราสามคนก็คือ
อางมันอยู่ไม่นานนะคะ
อะไรนะ ช่องไข่ตุ๋นและลูกโป่งนั่นเอง
แต่ความรัก
เย่เย่เย่
มันอยู่ตลอดไปค่ะ
เย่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  ก็เดี๋ยวเราจะเปิดช่องอีกใน
มาเชื่อว่า วันเกิดพ่อเกดปีหน้า
ไม่กี่เดือนไม่กี่วันไม่รู้สิแต่ว่ายังไงเราก็จะเปิดได้แน่นะคะ
พวกเราจะได้คุยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ พ่อเกดเชื่อมาตานะคะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ติดตามให้มากกับช่องของพี่จีโน่โกโก้นมสดเต่านะ <laughs> พวกเราล้อเล่น แต่พวกเราขอให้ติดตามให้ทุกช่องเนี่ยเข้ากันหมดเลยนะ 30 คนก่อน และเราจะถ่ายคลิปฉลองทุกช่องเลย ขอบคุณที่มารับฟังนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะเปิดช่องของพวกเรา3คนแล้ว บ๊ายบาย